หลังประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย 22 คนสุดท้าย ที่มีคิวบุกไปทำศึกนัดกระชับมิตรกับอุซเบกิสถานที่กรุงทาชเคนในสัปดาห์นี้ ซึ่งปรากฏว่ารายชื่อของขุนพลจากค่ายกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดรวมอยู่ด้วย เพราะกำศึกมาหนักร่วมเดือนทำให้มีดาวเตะหน้าใหม่ได้รับโอกาสติดทีมเข้ามาในครั้งนี้ถึง 6 ราย วันนี้เราจะพาไปดูกันนะคะว่า 6 แข้งหน้าใหม่ครั้งนี้ จะมีจุดเด่นตรงไหนบ้างที่สามารถพิชิตใจมิโลวาน ราเยวัชจนสามารถคว้าตั๋วไปโชว์ฝีเท้าในเกมฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้ค่ะ พรรษาเหมวิบูลย์ โย่ง พรรษาเหมวิบูลย์ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกสเปคของราเยวัชพอสมควร เพราะคุณชาวเซอร์เบียได้บอกไปแล้วนะคะว่าต้องการที่จะเข้ามาขันแนวรับของทีมชาติไทยให้แน่นขึ้นและดีขึ้นกว่าเดิม และด้วยจุดเด่นก็คือความสูง 190 เซนติเมตร ที่ผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟของเมืองไทยไม่ค่อยจะมีมากนัก บวกกับสไตล์การเล่นที่เด็ดขาดลูกเล่นกลางอากาศได้ดี ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่เจ้าตัวน่าจะได้รับโอกาสสักครั้งในการพิสูจน์ตัวเองบนเวทีระดับชาติ ชัยวัฒน์ บุราณ ปีกซ้ายวัย 20 ปีจากเมืองคอนรายนี้ มีชื่อเป็นหนึ่งในขาประจำของทีมชาติไทย U23 แต่ได้ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับพัทยายูไนเต็ด โดยเฉพาะเซนส์ในการผ่านบอลที่เฉียบขาด และจังหวะปั้นเกม ทำให้กุนซือช้างศึกป้ายแดงชาวเซอร์เบียไม่ลังเลค่ะ ที่จะใส่ชื่อของชัยวัฒน์ บุราณลงไปในลิสต์นักเตะที่น่าจับตามอง และเจ้าตัวก็อยากจะโชว์ของให้กับราเยวัชได้ประทับใจไม่น้อย ในระหว่างการเก็บตัวที่แคมป์เกียรติธานี จนส่งผลให้มีชื่อเป็นหนึ่งใน 22 คนสุดท้าย ที่ได้มีโอกาสบุกทาชเคนในครั้งนี้ เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยถูกพูดถึงนักในฐานะแคนดิเดตทีมชาติไทย เพราะวัยย่างเข้าสู่เลข 3 แต่ถ้ามองลึกในรายละเอียดจะเห็นว่าเฉลิมพงษ์ค่อนข้างจะมีความสม่ำเสมอ ทุ่มเทแบบถึงลูกถึงคน แถมยังมีความเป็นผู้นำสูง นั่นจึงน่าจะเป็นจุดสำคัญที่ไปเตะตาสตาฟโค้ชช้างศึกเข้าอย่างจัง และในเกมที่บุกไปเยือนอุซเบกิสถานก็น่าจะเป็นหนึ่งในเกมสำคัญ ที่เจ้าตัวจะได้ฉายฟอร์มให้กับราเยวัชได้เห็นว่ามีดีแค่ไหนในการขยับมาตรฐานฝีเท้าขึ้นสู่ระดับชาติ พีรดล ฉ่ำรัศมี เจ้านิวผงาดขึ้นมามีชื่อเสียงในวงการลูกหนังได้ ไม่ใช่เฉพาะเป็นแค่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเลี่ยมทองของอดีตทีมชาติอย่างประภาส ฉ่ำรัศมี แต่เพราะความสามารถที่โดดเด่นและทักษะเชิงสูงของเจ้าตัวต่างหาก ซึ่งทำให้เป็นที่ยอมรับ และจากผลงานกับพัทยายูไนเต็ดคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่านิวฉ่ำยอดเยี่ยมเพียงใดในตำแหน่งมิดฟิลด์ ซึ่งการโดนหนีบไปบุกอุซเบกิสถานในครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าตัวจะเดินตามรอยผู้เป็นพ่อในสีเสื้อทีมชาติไทย ชุติพลทองแท้ หลังคว้าเหรียญทองในศึกซีเกม 2013 ที่กรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมามาครองได้สำเร็จ ชื่อของบอลชุติพลก็ไม่ได้เข้าใกล้กับสารระบบทีมชาติอีกเลย กระทั่งกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดราชบุรีมิตรผล FC ในซีซั่นนี้ ทำให้ชุติพลได้โชว์ผลงานได้เตะตาราเยวัชและทีมงาน กระทั่งถูกเรียกเข้าแคมป์เก็บตัว และรักษามาตรฐานของตัวเอง จนสามารถจับจองตั๋วลุยอุซเบกิสถานได้สำเร็จ เควิน ดีรมรัน ดาวเตะลูกครึ่งไทยสวีดิชวัย 19 ปี ถูกจับตามองแบบต่อเนื่อง หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งกับต้นสังกัดในเกมไทยลีก และคาดว่าอาจจะถูกเรียกตัวติดทีม U23 ลุยซีเกม แต่กลับกลายเป็นว่าราเยวัชให้โอกาสเจ้าตัวขึ้นมาลองของในทีมชุดใหญ่ ชนิดที่เซอร์ไพรส์เล็กๆ ซึ่งด้วยประสบการณ์ในยุโรปที่เควินเคยผ่านมา ก็น่าจะมีอะไรหลายอย่าง ที่กุนซือทีมชาติไทยชื่นชอบ และน่าจะเป็นตัวทีเด็ดสำหรับทีมชาติไทย ในการบุกไปเยือนกรุงทาชเคนครั้งนี้ด้วย
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ